การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียุคใหม่ให้รากฐานสำหรับการพัฒนาที่แข็งแรงของโซเชียลมีเดียที่หลากหลายในขณะที่ข้อดีของอ e ีคอมเมิร์ซแบบดั้งเดิมยังไม่เกิดขึ้นแต่ข้อดีของโซเชียลอีคอมเมิร์ซได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อฟิงโก้ถือกำเนิดขึ้นการเลือกซื้อสินค้าจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่รวมถึงประสบการณ์ในระบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และการให้บริการแบบครบวงจรในจุดเดียวเพื่อให้สมาชิกสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้จากการแนะนำข้อมูล และให้ความรู้กับเพื่อนๆเพื่อ,อ,อรับผลกำไร C2M New Supply ยุคอุตสาหกรรมผ่านลิงก์อินเทอร์เน็ตผู้คนข้อมูลเครื่องจักรการอนุญาตให้ฟิงโกจัดหาโซลูชันใหม่ๆให้กับซัพพลายเออร์และสมาชิกในยุคนี้ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มและแพลตฟอร์มได้รับความต้องการใช้งานจากผู้บริโภคตลอดเวลา มันลบรางรูปแบบการทำตลาดแบบดั้งเดิมเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพโดยการตัดคนกลางออกไปทําให้ฟิงโก้สามารถให้บริการที่คุ้มค่าที่สุดแก่สมาชิกได้ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้บริษัทผู้ผลิตสินค้าตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้โดยตรงฟิงโก้ตอบสนองความต้องการของสมาชิกในการเริ่มต้นเรวยราคาข,าขั้นต่าช่วยแก้ปัญหาความกดดันที่ต้องรักษายอดขายส่วนตัวแพลตฟอร์มนี้เป็นหนึ่งเดียวกับซัพพลายเออร์ เพื่อเพิ่มศักยภาพอำนาจการต่อรองของทุกคนในการสั่งซื้อสินค้าและตอบรับความต้องการไปยังผู้ผ,ผลิตสินค้าโดยตรงเพื่อลดต้นทุนการผลิตโซเชียลอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มการช้อปปิ้งรูปแบบใหม่ ตั้งแต่เปิดตัวฟิงโกมุ่งมั่นที่จะนำพาผู้คนเข้าสู่ทางใหม่แห่งการช้อปปิง้งรูปแบบอ e ีคอมเมิร์ซดั้งเดิมนั้นดึงดูดลูกค้าโดยการเข้าร้านและต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อจะค้นหาสินค้าที่ดีที่สุดในขณะที่สินค้าที่ดีและมีคุณภาพมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเลยยากที่จะแก้ไขความต้องการซื้อของผู้ใช้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในขณะที่สื่อสังคมออนไลน์เติบโต,ตอย่างมากทำให้การแนะนำผ่านช่องทางออนไลน์เป็นเรื่องง่ายเมื่อเปรียบเทียบการค้นหาเองจากข้อมูลการช้อปปิง้ง<ๆ>การแนะนำเพื่อนคนสนิท่ี ำเป็นได้รวดเร็วยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขายที่ตรงกันการแนะนําส่วนตัวจะช่วยแก้ปัญหาความน่าเชื่อถือในการทําธุรกรรมผ่านลิงก์ได้ในขณะเดียวกันก็สามารถจับผู้สินค้ากับผู้ซื้อได้อย่างแม่นยําดังนั้นระบบโซเชียลคอมเม e ิร์ซจึงสามารถให้บริการกับผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้นในทุกๆวันแอปพลิเคชันฟิงโกหลายสิบล้านถูกติดตั้งลงแพลตฟอร์มโซเชียลที่เติบโตอย่างรวดเร็วในยุคอินเทอร์เน็ตเข้าถึงผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนับพันล้านได้อย่างง่ายดายผู้ประกอบกกกาารรขนดเลลเลล็แะศษฐิจยุคใ,ใหม ฟินโก้นำระบบเศรษฐกิจใหม่มาใช้ในรูปแบบครบวงจรในจุดเดียวบริการแก้ปัญหาผู้ประกอบการรายบุคคลและช่วยผู้ใช้สามารถกลายเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กได้จริงๆข้อดีของผู้ประกอบการขนาดเล็กคือการลงทุนต่ำ คุณสามารถได้สิทธิ์เป็นตัวแทนสินค้าแบรนด์และรายการสินค้าในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้มากกว่า100รายการโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมนอกจากนั้นผู้ประกอบการขนาดเล็กยังมีต้นทุนเวลาที่น้อยแพลตฟอร์มนี้สามารถแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการซื้อการจัดส่งการชำระเงินและบริการหลักการขายสมาชิกใช้เวลาว่างเพื่อโปรโมตและเผยแพร่ข้อมูลอย่างง่ายดายฟินโก้ o, สร้างระบบสมาชิกและกลไกรายได้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะหาระบบผุกอบกรงที่สมบูรณ์แบบที่สุดช่วยให้สมาชิกแต่ละคนช่วยเหลือครอบครัวได้ด้วยปลายน,านิ้วขณะนี้สมาชิกหลายแสนคนประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการที่ฟินโก้สร้างไรายได้นับล้านให้กับผู้ใช้อนาคตเริ่มต้นแล้ว ฟิงโกในปัจจุบันธุรกิจของฟิงโกครอบคลุมประเทศมาเลเซียสิงคโปร์และประเทศไทยและกำลังเข้าสู่ประเทศเวียดนามในเร็วๆนี้เพื่อเริ่มให้บริการในตลาดที่มีประชากรมากกว่า200ล้านคนเพื่อการเข้าถึงที่มากขึ้นของโซเชียลแพลตฟอร์มในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยึดพื้นที่ขนาดใหญ่สำหรับการพัฒนาอ e ีคอมเมิร์ฟฟิงโกตั้งเป้ายอดจับใจใช้สอยของผู้ใช้ กว่า6ล้านคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีสมาชิกหลายล้านคนก้าวสู่การเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์ชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง